ไม่ใช่ร่างทรงแต่เป็นพญานาค
อืม
ชี้แนะแนวทาง โดนเขาติดเงินสี่หมื่นก็ไปเอาร่างทรงไปดูแล้วก็บอกอ้าวเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการไม่กตัญญูไม่ดูแลพ่อแม่
มันมีเยอะกว่านี้
พอทำอ่ะได้ได้ได้ตามที่ยกตัวอย่างนี้แหละจริงไหมอย่างนี้
คือมันต้องดูตามเหตุตามผลนะว่าสรุปแล้วเราเนี่ยเกิดมาเป็นคนหรือเกิดมาเป็นพญานาคมันก็ต้องดูแยกกันออกคนละส่วนคำถามคือเราเนี่ยเกิดเป็นเป็นคน
อ่า
อืม
ชาติเนี่ยเป็นคนแต่ไม่ใช่พญานาคเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเกิดมาเป็นพญานาคเราเป็นพญานาคเลยอันนี้มันก็ขัดแย้งกับตัวเองอยู่แล้ว
เอาอันนี้ประเด็นแรกอ่า
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือพระพุทธเจ้าบอกว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ฮะ
ไม่สามารถแก้ไขหรือช่วยชะตาชีวิตใครได้อย่างเช่นพระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพญานาคมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า
ฮะ
อ่า
แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้บวชเพราะเนื่องจากว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานพระเจ้า
อืม
อ่า
บอกว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยไม่สามารถบวชในพุทธศาสนาได้
ฮะ
แล้วพญานาคเนี่ยก็ทำท่าไม่พอใจแล้วก็ร้องโหยหวนเนี่ยแปลงกายตัวเองกลับเป็นสู่สภาวะของพญานาคกลับไป
อ่า
ก็นับเป็นบัญญัติว่าถ้าไม่ใช่มนุษย์ห้ามบวช
ฮะ
อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเนี่ยอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่อภพภูมิของตัวเอง
อืม
แต่เรากลับมาบอกว่าเรากลับมาพอใจในภพของพญานาคทั้งที่พญานาคไม่พอใจตัวเองแต่มนุษย์ประเสริฐกว่าพญานาคเยอะแยะแต่อยากจะไปเกิดเป็นพญานาค
อืม ฮะ อ่า
อยากจะไปเป็นพญานาค
ฮะ
ส่วนที่สองคือการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการทำพิธีแนะนำดวงชะตาแล้วไปแก้แบบนั้นแบบนี้ให้ชีวิตดีขึ้นได้มีโชคมีลาภวาสนา
อ่า
ตัวนี้มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะทุกอย่างเกิดที่การกระทำของตัวเขาเองคำถามคือถ้าสามารถช่วยทุกคนให้สามารถถูกหวยรวยเบอร์ได้สลากกินแบ่งรัฐบาลเจ๊งทั้งรัฐบาลเลยนะ
ฮะ อ่า
เจ๊งหมดเพราะอะไรเพราะทุกคนมันจะถูกหมดถ้าทำพิธีการแบบนี้แล้วถูกหวยมีโชคลาภได้
ฮะ ฮะ
สุดท้ายแล้วมันต้องไปทำอะไรกลับไปที่การกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองลงมือกระทำด้วยตัวเองถึงจะได้มา
จบแล้วยังอ่ะ
นี่ไง
จะได้พูดต่อ
อ่าไม่เอาเอาเอาให้จบนะ
อืม
แล้วแล้วแล้วรู้ไหมว่าตอนนี้พญานาคอยู่ในภพภูมิไหน
แต่เขาบอกว่าเขาไปดู เอาเดี๋ยวสิเดี๋ยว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 เบรกสองให้ตามทีนี้ผมจะได้เคลียร์ทางนี้ไปเขาบอกว่า มีคนโดนติดเงินอยู่สี่หมื่นก็เลยไปนั่งเอานั่งทางในว่าเฮ้ยเนี่ยเคยก่อกรรมทำเข็ญกับพ่อแม่ไว้ให้กลับไปขออภัยขอขมาแล้วก็ได้เงินกลับมาอ่ะยังไงยังไงตกลงถูกไหม
อืม มันเป็นเหตุปัจจัยอ่ะคือเราไป
อ่า
มันไม่ใช
ให้เขายืมเงิน่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช่แค่เคสเดียว แต่ทุกเคสที่เราไปช่วย คือเขาต้องมีบุญสัมพันธ์กับเรา เราไม่ได้บอกว่าเราช่วยได้ทุกคน
อ๋อ เขาบอกช่วยไม่ได้ทุกคนอ่ะทีนี้
เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
บุญกรรมมันไม่เท่ากันเราจะช่วยคนที่กรรมน้อยแต่บุญหนัก
อืม
เข้าใจหรือไม่
กรรมน้อยแต่บุญหนักอ่า
คือคนที่พยายามทำบุญมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะทำไมมันไม่ได้ส่งผลน่ะ คือปกติอ่ะเราก็เจอคนแบบว่าอาจารย์คะทำไมหนูทำบุญทำไมโน่นนั่นนี่ทำไมหนูยังติดติดขัดขัดอ๋อให้อาจารย์ช่วย พออาจารย์ดูเอ้าเจ้าเจ้าเคยไปทำอย่างนั้นไว้ทำอย่างนี้ไว้ถูกหวยติดกันสองงวดทำตามเหมือนที่อาจารย์บอกเลยค่ะแล้วบอกว่าอาจารย์ให้ทำอะไรอาจารย์ให้ทานเจ อาจารย์ให้ทานเจทุกวันพฤหัสหนูทำตามค่ะ
อืม
สวดจักรพรรดิเก้าจบหนูทำตามค่ะ
อืม
หนึ่งเดือนหนูทำทานหนึ่งครั้งค่ะทานศีลสมาธิภาวนาครบ
อืม เออเออระวังฮะเดี๋ยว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 ไม้หักอ่ะทำทุกอย่างครบแล้วแต่ทำไมยังไม่ได้บุญก็เลย